ที่โรงเรียนบ้านหนองทุ่งสว่าง คุณครูได้มอบหมายงานให้นักเรียนให้ทำรายงานเรื่อง ความเชื่อของคนโบราณ ซึ่งนักเรียนมีเรื่องความเชื่อในใจอยู่แล้ว รวมถึงน้องเอกด้วย หลังเลิกเรียนน้องเอกกลับบ้าน และไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเพื่อหาข้อมูล เอกได้เข้าไปสอบถามความเชื่อเรื่องการหันหัวไปทางทิศตะวันตก และผู้เฒ่าก็เล่าให้ฟัง เมื่อได้ข้อมูลแล้ว เอกก็กลับบ้านไปถามแม่อีกครั้ง แม่ครับ ตอนเย็นผมไปถามเรื่องการหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกพ่อเฒ่าบอกว่าจะทำให้ภูตผีจะมารบกวนทำให้นอนไม่หลับ มันจริงเหรอครับ แม่นึกอยู่ครู่หนึ่ง แม่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่คนโบราณเขาเชื่อกันมาแบบนั้น แม่ก็ไม่ไม่กล้าทำหรอกจ้ะ ครับ น้องเอกตอบกลับด้วยความสงสัย แล้วก็ไปเข้านอน แต่เอกก็ยังคิดว่าจะจริงหรือ คืนนี้น้องเอกเลยนอนหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกดู คืนนี้น้องเอกนอนหลับสบาย แต่ว่า เอ เอ้า ฉันนอนตื่นสาย ตายละ จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ย นิทานจบแล้วค่ะ เหตุผลก็คือเป็นอุบายของคนโบราณ การที่ไม่ให้นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เพราะจะทำให้แสงของดวงอาทิตย์ไม่ส่องไปกระทบใบหน้า ทำนอนให้ตื่นสายนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ